เอาแล้วก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมนะครับบอสนะครับ หรือเรียกผมว่า The Evil ก็ได้ และใน intro เมื่อกี้นี้ทุกคนอาจจะเห็นว่าจะเป็น Stickman สองตัวกำลังจะต่อสู้กันใช่ไหมครับทุกคน และวันนี้ถ้าเกิดทุกคนอาจจะสงสัยว่าบอสตัวจริงหายไปไหนก็ไม่ต้องสนใจเลยครับเพราะเขาแค่ขี้เกียจเอาตัวมาเดี๋ยวนอกเรื่องกันมาไกลแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาประเด็นหลักกันเลยดีกว่าประเด็นหลักของวันนี้ก็คือจักรวาล Stickman Fight นั่นเองนะครับผม ก็จักรวาลนี้จะมีตัวละครหลักอยู่5ตัวนะครับผม ตัวละครที่ปรากฏมาตัวแรกสุดนั่นก็จะเป็นสีฟ้านั่นเองนะครับผม ซึ่งเมื่อพูดถึงสีฟ้าเนี่ยสีฟ้าเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่ต่อสู้เก่งนะครับ แต่ก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น บางทีก็โดน เล่นยับก็มีนะครับผมแต่ ถือว่าตัวละครนี้ก็เก่งใช่ย่อยนะครับผม ซึ่งก็คลิปเต็มๆของสีฟ้าเดี๋ยวผมทำคลิปแยกไว้ทีหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าไปโอ้แล้วก็ผมลืมบอกไปสีฟ้าเนี่ยก็เป็นเพศชายนะแค่ตัวที่ปรากฏตัวมาตัวที่สองนั่นก็จะเป็นสีเหลืองนั่นเองนะครับโดยสีเหลืองเนี่ยเห็นได้ชัดว่าในซีรีส์เขาจะถนัดดาบคู่นะครับผมทุกคนอาจจะ ดูได้ใน EP ที่5เราไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ตัวต่อไปของเรามีชื่อว่า The Evil นั่นเองนะครับผม ซึ่ง The Evil เนี่ยเขาจะเป็นตัวสีแดงนะครับ ตอนแรกนี้ผมกะจะตั้งชื่อให้มันว่าสีแดงนั่นแหละ แต่ว่าผมคิดว่าไอ้ตัวนี้มันเหมาะกับชื่อนี้มากกว่า เพราะว่าอะไรเหรอ เดี๋ยวเราดูคลิปต่อไปประวัติ Evil นั่นเองครับ ตัวต่อไปไอ้เขียวของเรานั่นเองนะครับผม ซึ่งก็ตัวเนี้ยมันก็ เหมือนกับทุกตัวนะแต่ผมจะบอกว่าไอ้ตัวนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือมันจะเก่งความต่อสู้ มากกว่าคนอื่นนั่นเองนะครับโอเคพูดถึงตัวละครกันแล้วทีนี้เราก็มาพูดถึงตัวเกมกันเลยดีกว่าตัวเกมที่ผมเอามาทำนะครับมันจะมีชื่อว่าอะไรวะแป๊บนึง เกมนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งก็เกมนี้เนี่ยผมชอบเล่นมากเลยผมชอบมากผมเล่นตั้งแต่5 ขวบยันตอนเนี่ย แล้วผมลืมตัวละครใดตัวละครหนึ่งไป เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ไอ้ฟ้าตัวยักษ์ของเรานั่นเองนะครับในซีรีส์เนี่ยก็จะเป็นมีแต่ตัวยักษ์นะครับไม่มีตัวเล็กเลย ซึ่งก็แน่นอนว่ามัน ปัจจุบันกำลังจะต่อสู้กับสีแดง ใช่ โอเคแล้วก็ทุกตัวนี้ก็ยังเล่าไม่หมดนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปประวัติแยกทิ้งไว้ทีหลัง อย่าลืมติดตามดูด้วยล่ะ ไปแล้วบาย